สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนู ผัดหอยแมงภู่กุ้งใบโหระพา นี้เป็นพริกกับกระเทียมที่สับไว้ นี่คือส่วนที่จะทำพริกน้ำปลา ก็จะมีมะนาวหอมกระเทียมพริก เดี๋ยวก็ต้องเอาใส่ นี้เลย โหลไว้ เอาใส่โหลไว้เสร็จเรียบร้อย ก็เติมน้ำปลา เอาเอาไว้กินกับข้าว อาหารจานเดียวของเรา คนไทยต้องมีพริกน้ำปลา สูตรเฉพาะตัว <laughs> เสร็จแล้ว นี้เติมน้ำมัน เปิดกระทะ ผัดให้เขาหอมนิดนึง ใส่กุ้งเลย โอ้ เติมน้ำมันหอย กะเอาทุกอย่าง ผงปรุงรส หวาน ช่วงที่รอให้หอยกับกุ้งสุกก็จะมาล้าง อุปกรณ์ ของที่เราทำกับข้าว ทำเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเช็ด กลับมาดูกระทะต่อ ปิดฝาไว้นิดนึง กุ้งสุกแล้ว เติมโหระพาเลย ได้ยินเสียงไมโครเวฟหมุน คือวิเอาข้าวอุ่นในไมโครเวฟ เพราะข้าวเหลือแต่เมื่อวาน รอแป๊บนึง เปิดฝาเลย โหระพาสุกแล้วปิดเตาเลย สุกแล้ว ตักราดข้าวเลย เมนูนี้คือวิกินคนเดียว พ่อบ้านกับลูกชายไม่ชอบ เสร็จแล้วจ้าเมนูกุ้งหอยแมงภู่ผัดใบโหระพากินกับน้ำปลาพริก